สวัสดีครับคอบอลทุกท่านคลิปนี้เรามาวิเคราะห์เกมฟุตบอลโลกคู่ของกลุ่ม เอ เวลา ยี่สิบสองนาฬิการะหว่างเอกวาดอร์กับเซเนกัล ก่อนพูดคุยกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป ทีมชาติเอกวาดอร์ภายใต้การคุมทีมของกุสตาโว อัลฟาโรแข่งมาแล้ว สอง นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง มี สี่ คะแนน เอกวาดอร์พวกเขาจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เอกวาดอร์ ห้า นัดหลังสุด พวกเขาก็เป็นทีมที่เสียประตูยากเหมือนกัน โดยเสมอ สี่ นัดและชนะ หนึ่ง นัด คู่ระหว่างเอกวาดอร์กับเซเนกัลสื่อหลายสำนักมองว่าเอกวาดอร์เป็นต่ออยู่เล็กน้อย เอกวาดอร์พวกเขาจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยใช้ฟิลิปตอเรสบัญชาเกมในแดนหลัง แดนกลางเป็นมอเซสไซเกโดกองกลางจากไบรตันคอยคุมเกมร่วมกับเยกซอนมอนเดส ส่วน สาม แนวรุกนำโดยกอนซาโลปาตาไมเกลเอสตาดาและเอเนอร์วาเลนเซีย ส่วนในรายของเอเนอร์วาเลนเซีย ซึ่งทำไปแล้ว สาม ประตู และเป็นดาวซัลโวฟุตบอลโลกในขณะนี้ เกมระหว่างเอกวาดอร์กับเซเนกัลให้เชียร์ไปที่เอกวาดอร์ เชื่อว่าเอกวาดอร์ไม่แพ้ในเกมนี้ พวกเขาต้องการแค่ผลเสมอจากเซเนกัลพวกเขาก็ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้ว เชื่อว่าตัวแทนจากอเมริกาใต้ทีมนี้ไม่น่าแพ้ในคืนนี้ และน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะเซเนกัลไปได้ ทีมชาติเซเนกัลภายใต้การคุมทีมของอาริอูซิเซ่จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดย สอง นัดที่ผ่านมาพวกเขาแพ้กับเนเธอร์แลนด์ ศูนย์ สอง และเอาชนะเจ้าภาพ สาม ประตูต่อหนึ่ง โดย ห้า นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง นัด ถ้าหากพวกเขาอยากเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย พวกเขาต้องชนะเอกวาดอร์ให้ได้ในคืนนี้ เชื่อว่าเกมคืนนี้เซเนกัลน่าจะเปิดเกมแรกใส่เอกวาดอร์ ส่วนเอกวาดอร์เป็นทีมที่เสียประตูยาก และ ห้า เกมหลังสุดพวกเขาเสียเพียงแค่ประตูเดียว ทีมชาติเซเนกัลจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนแผงกองหลังนำโดยคูลิบารีกองหลังของเชลซีคอยบัญชาเกม ส่วนกองกลางและแนวรุกนำโดยบูลาดิยา อิสเมลาชาปีกความเร็วสูงจากวัตฟอร์ด คู่ระหว่างเอกวาดอร์กับเซเนกัลสื่อให้เอกวาดอร์เป็นต่ออยู่เล็กน้อย เชื่อว่าเกมคืนนี้เอกวาดอร์น่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะเซเนกัลไปได้ คู่นี้ให้เชียร์ไปที่ทีมชาติเอกวาดอร์น่าจะเบียดเอาชนะเซเนกัลไปได้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ